สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พบกับช่องตุ๋มค่ะ channel เด้อค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งอันนี้ค่ะ บักถั่วพูที่เจ้าของปลูกไว้ ตั้งแต่ตุ๋มปลูกไว้หลายเดือนแล้วล่ะค่ะ มื้อนี้มาเบิ่งเด้อค่ะ ว่ามันเป็นจั่งใดค่ะ ตุ๋มค่ะเบิ่งแล้ว มันเป็นหมากแล้วค่ะพี่น้อง เห็นบ่คะ เห็นบ่คะ หมากมันค่ะ กินได้แล้วค่ะ สิมาเก็บหมากมันไปกินค่ะมื้อนี้ กินได้พอดีค่ะ เห็นบ่คะ ถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อนค่ะ นี่ค่ะ มันเพิ่งเป็นหมากค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้มันก็จะเป็นต้นมันขึ้นมาค่ะ ที่ตุ๋มค่ะบอกว่ามันเป็นอยู่สองสามต้นนะคะ ที่ว่าหว่านเมล็ดปลูกไว้อะค่ะ แล้วบัดนี้มัน มาเบิ่งอีกทีหนึ่งค่ะ หดน้ำไปหดน้ำมา มาเบิ่งอีกทีหนึ่งค่ะ เบิ่งค่ะ หน่วยมันค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บตาแซ่บค่ะ เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ หน่วยมัน เป็นบักถั่วพู โอ้ย ไปกินกับตำบักหุ่งกับป่นได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ผลผลิตที่ปลูกไว้อะค่ะ บ่คาดคิดเลย อยู่ข้างมันก็สิเป็นผักตำนิลค่ะ เห็นบ่คะ บ่รู้ว่ามันปลิวมาได้จั่งใดค่ะ ถ่ายพี่น้องเบิ่งค่ะ ว่ามันมีจักต้นค่ะ เดี๋ยว หนึ่งต้น นี่ค่ะ สองต้น นี่ค่ะ ต้นน้อยๆ นั่นค่ะ สามต้นค่ะ ตุ๋มค่ะเฮ็ดค้างน้อยๆไว้ให้มันค่ะ มันก็สิขึ้นมานี่ค่ะ เบิ่ง เบิ่งค่ะ เบิ่งความสูงของมันค่ะ มันเกี่ยวขึ้นไป เป็นเครือเลยค่ะ เป็นเครือของบักถั่วพูค่ะ นี่แหละค่ะ ผลผลิตที่เจ้าของปลูกไว้มันเป็นหมากจั่งซี้บ่วะ บักถั่วพู นี่ค่ะ ได้กินเลยค่ะ มื้อนี้ได้กินเลย ปกติเคยไปซื้อแต่อยู่ตลาดค่ะ มาที่นี่ เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งค่ะ ที่เจ้าของปลูก แล้วมันเป็นหมากให้กินค่ะ นี่ค่ะ หมากมัน เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ เจ้าของปลูกเองเด้ค่ะ เบิ่งค่ะ เบิ่งต้นน้อยมันค่ะ มันก็สิถ่ายเบิ่งคักๆเลย เบิ่งต้นน้อยมันค่ะ นี่ว่าสิมาหลกหญ้าอยู่ค่ะ มันก็สิมีพวกบักเขือ บักเขือค่ะ เห็นบ่คะ ต้นบักเขือ แล้วก็ผักตำนิลค่ะ ที่มาเกิดนำนี่ค่ะ บ่ได้ปลูกเองนี่ค่ะ มันปลิวมา แล้วก็อันนี้ปลูกค่ะ นี่ๆ เห็นบ่ ของก็เห็นค่ะ ผมค่ะ เอาบักอึมาปลูกแหมค่ะ เบิ่งค่ะ เพิ่งเห็นเด้ค่ะ เพิ่งเห็นตอนที่พี่น้อง ตอนที่สิมาถ่ายพี่น้องเบิ่งค่ะ ผมค่ะ เอาบักอึมาปลูกไว้ค่ะ นี่ค่ะ ว่าสิมาหลกหญ้าว่าซั่น บัดนี้มาเห็นบักอือเจ้าของค่ะ บักอือ บักเขือก็มีค่ะ เห็นบ่คะ ต้นบักเขือค่ะ โอ้ หลายอยู่ค่ะนี่ โอ้ ดีใจจังเลย นี่ค่ะ ข้างบักถั่วพู อันนี้หนึ่งต้น เห็นบ่คะ หนึ่งต้น อันนี้สอง เห็นบ่คะ สองต้น นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นไปสูงๆ นี่ค่ะ ให้เห็นเลยค่ะ ยอดมัน นี่ค่ะ ยอดมัน มันก็จะขึ้นไปสูงๆ ค่ะ อันนี้สามต้นค่ะ มีอยู่สามต้น อันนี้ต้นที่มันเป็นหมากแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ บักผักตำนิลก็มีค่ะ ค่ะ มันขึ้นไปสูงสูงค่ะ ปลูกไว้ใต้ต้นบักม่วงค่ะ บักม่วงฟ้าลั่น ม่วงค่ะ อันนี้อีกเครือหนึ่งค่ะ อีกต้นหนึ่ง นี่ค่ะ ถ่ายเบิ่งเลยจากตั้งปลายฮอดกกคักค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ พุ้นค่ะ อันนี้ต้นที่มันเป็นหมากแล้วค่ะ แล้วก็ข้างล่างมันจะมี นี่ค่ะ บักอือเพิ่งมาปลูกไว้ค่ะ ตอนฝนตก ช่วง 2-3 วันที่แล้วค่ะ ฝนตกมาอย่างใหญ่เลย นี่ค่ะ บักอือ บักอือใหญ่ค่ะ ฟักทอง บักอือใหญ่ นี่ค่ะ ตุ๋มก็ปลูกไว้ แค่เอามา เอาใส่ลงดินซื่อๆ ค่ะ หลายเติบอยู่ค่ะ บักอือหน่วยหนึ่งมันก็เม็ดตั้งหลายเนาะค่ะ แล้วก็มีบักเขือค่ะ บักเขือคืนหรือบักเขือใหญ่บุค่ะ บ่แน่ใจ นี่ค่ะ บักเขือต้นน้อยๆ แต่ว่าภูมิใจแต่บักอือนี่แหละ เอามาใส่ดินไว้ซื่อเด้อค่ะ เกิดขึ้นมาเฉย แต่ที่ภูมิใจกว่าก็คือ มันเป็นหมากแล้วค่ะ บักถั่วพูเป็นหมากแล้ว นี่ค่ะ ถ่ายพี่น้องเบิ่ง ถ้ามันเป็นหมากหลายๆ สิถ่ายมาให้เบิ่งอีกค่ะ นี่ค่ะ ต้นบักถั่วพู กับที่เจ้าของปลูก ที่นั่งอยู่ใกล้ๆ นี่ก็หอมหอมค่ะ หอมดอกไม้ หอมดอกกระทองอุไรค่ะ นี่ค่ะ อยากนำเสนอให้เบิ่ง บักถั่วพูค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ถ้ามีหยัง เทื่อหน้าตุ๋มก็สิถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งอีกค่ะ มื้อนี้ถ่ายผลผลิตที่ว่าเจ้าของปลูกอะค่ะ มีความภูมิใจ เอามาให้เบิ่งก็คือบักถั่วพูค่ะ มันเป็นหมากแล้ว มื้อนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องตุ๋มกา channel แหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ